แต่ก่อนที่เราจะไปดูเรื่องโควิด สิบเก้า ติดตามความคืบหน้าการชุมนุมทางการเมืองที่ตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาเราเห็นกันทุกวันเลยนะครับแล้วหลายครั้งก็มักจะจบลงที่การเผชิญหน้ากัน ล่าสุดวันนี้ทำให้ชาวแฟลตดินแดงขึ้นป้ายโวยเลยนะครับว่าได้รับความเดือดร้อนมากจากการสลายม็อบของตำรวจขณะที่กลุ่มผู้ชุมนุมทะลุฟ้าไปยื่นหนังสือต่อทาง UN อยากให้ตรวจสอบการจับกลุ่มที่ไม่ชอบธรรมครับ ช่วงบ่ายสองที่ผ่านมากลุ่มทะลุฟ้าทำกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์ที่สำนักงานข้าหลวงใหญ่เพื่อสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติโดยขึ้นเป็นป้ายผ้าข้อความภาษาอังกฤษแบบนี้นะครับขนาดใหญ่เลยครับเรียกร้องให้นานาชาติตระหนักว่ากลุ่มแกนนำเนี่ยเป็นนักสู้ นะฮะ you are fighters นะครับ not prisoners เป็นนักสู้ไม่ใช่นักโทษ
ค่ะ
แล้วก็เรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีลาออก พร้อมยื่นหนังสือต่อผู้แทนสหประชาชาติให้เรียกร้องนะครับอยากให้ UN เนี่ยมาตรวจสอบเหตุการณ์ทางการเมืองที่เกี่ยวข้องกับประเด็นสิทธิมนุษยชนที่ผู้ชุมนุมถูกจับโดยไม่ชอบ ขณะที่ชาวแฟลตดินแดงก็ขึ้นป้ายกันแบบนี้ครับ บอกว่าไม่เอากระสุนยางไม่เอาแก๊สน้ำตาแล้วพร้อมเรียกร้องให้เจ้าหน้าที่ย้ายตู้คอนเทนเนอร์ออกไปให้พ้นรัศมีเนื่องจากชาวบ้านแถวแฟลตดินแดงนี้ได้รับความเดือดร้อนมากนะครับตลอดหลายวันที่ผ่านมาโดยเฉพาะคนที่อยู่แฟลตหนึ่งถึงแฟลตสี่ ชาวบ้านหลายรายโดยเฉพาะผู้สูงอายุได้รับผลกระทบทั้งจากแก๊สน้ำตาและกระสุนยางไปฟังเสียงตัวแทนชาวบ้านครับ
มีทั้งแก๊สน้ำตา มีทั้ง กระสุนยาง ประชาชนชาวแฟลตออกมายืนหน้าแฟลตไม่ได้นะครับ ออกมายืนดูถ่ายรูปไม่ได้ จะมีตำรวจคอฝอ ฉายแสงเลเซอร์สีเขียวมาปั๊บกระสุนยางตามเลยครับ อันนี้มีพยานเนี่ยมีพยานทุกคนเลยครับ แม่ค้าข้างล่างนี่โดนแก๊สน้ำตาเขาจะเก็บร้านสองทุ่มก็เก็บไม่ได้
ฟังประชาชนฟังชาวบ้านไปแล้วมาฟังตำรวจกันบ้างนะครับพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเปิดเผยภายหลังประชุมติดตามสถานการณ์การชุมนุมที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลบอกว่าวันนี้จะปรับยุทธวิธีในการเข้าระงับเหตุวุ่นวายที่เกิดขึ้นในหลายพื้นที่โดยเฉพาะบริเวณดินแดงและอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ โดยเมื่อคืนที่ผ่านมาปรากฏภาพเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการด้วยความรุนแรงนะครับเราขอไม่เปิดภาพแล้วกันเนาะหลายคนหลายๆท่านคุณผู้ชมอาจจะได้เห็นกันแล้วเป็นภาพที่มีคนขับมอเตอร์ไซค์ผ่านแล้วก็มีตำรวจเนี่ยยิงใส่ในระยะประชิด
ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วยิงหลายนัดด้วยจนเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ของสังคมนะครับ
ค่ะ
ล่าสุดพลตำรวจเอกสุวัฒน์บอกว่าได้ให้ปรับยุทธวิธีโดยกำชับไม่ให้เจ้าหน้าที่เข้าไปปฏิบัติการภายในที่พักอาศัยชุมชนหรือซอยขนาดเล็กแต่เน้นการรักษาพื้นที่บริเวณถนนเส้นหลักเพื่อป้องกันไม่ให้มีการเผาทำลายทรัพย์สินของทางราชการทรัพย์สินของประชาชนหรือโจมตีเจ้าหน้าที่
ค่ะ
รวมถึงยกเลิกการตั้งตู้คอนเทนเนอร์ที่ขวางถนนวิภาวดีรังสิตขาออกใกล้สามเหลี่ยมดินแดงที่จะมุ่งหน้าไปกรมทหารราบที่หนึ่ง ยืนยันว่าตำรวจไม่ได้ปกป้องบุคคลใดบุคคลหนึ่งแต่เป็นการปกป้องสถานที่ราชการครับ